มีใจก็รีบมานะครับหาดมโนภิรมย์ว่านใหญ่มุกดาหารไหมลาวครับกินได้ครับไหมไทยกินไม่ได้ครับไหมไทยมันร้องเพลงยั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 ง
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่างบอสนะครับ วันนี้จะพาไป เที่ยวที่หาดชะโนดนะครับ จังหวัดมุกดาหารของเรานะครับ ส่วนนี้จะเป็นทางเข้าหาดนะครับ นี่ตรงข้างโรงเรียนชะโนดนะครับ แต่ก่อนผมก็มาเรียนตรงนี้แล้วครับ เรียนแค่ม.2 ครึ่งนะครับ เรียนได้ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ เรียนไม่จบ หาดชะโนดนี้ก็เปิดมาหลายปีแล้วนะครับ นี่มันจะเป็นแบบเป็นหาดทรายนะครับ ทางลงนะครับ แนะนำเลยนะครับ มันจะมีร้านส้มตำอยู่หนึ่งร้านนะครับ รสชาติอร่อยมาก น้องเบสแนะนำให้ครับ
ขาบูเลย นี่เก้าอี้นะ
มาถึงหาดชะโนดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางลงก็จะนี่นะครับ แคบนิดนึงนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ นี่นะฮะรถ10 ล้อก็วิ่งได้นะครับ คนขับบอก โอเค หาดชะโนดมุกดาหารนะครับผม ทะเลน้ำจืดนะครับ <laughs> ทะเลน้ำจืดโอ้โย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  my god โอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปที่ซุ้มของเรานะครับ ซุ้มหมายเลข4นะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนที่ซุ้มหมายเลข4ด้วยนะครับ นี้จะเป็นตรงโซนร้านค้านะครับ โซนร้านขายของนะครับ ฝั่งนี้ อันนี้ตรงซุ้มหมายเลข4นะครับ เราเดินทางไปที่ซุ้มหมายเลข4กัน นี่ก็จะเป็นซุ้มที่สั่งอาหารนะครับ ฝั่งนี้ เราก็เดินทางมาถึงกันที่หาดชะโนด มุกดาหารกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ซุ้มของเรากันนะครับ อันนี้เป็นซุ้มหมายเลข4นะครับ ที่เรามานะครับ วันนี้ก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เป็นวันธรรมดานะครับ วันนี้อากาศก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับวันนี้ น้ำก็ค่อนข้างใสนะครับ ต้องเอาหางเกงขึ้นนิดนึง ครับ
มีอยู่บอกเบิร์ดบอก
บ่เอา
ไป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 ไทยซาวลาวยี่เขมรกินฟรีฝรั่ง 20 ขอบใจด้วยที่แม่สื่อสายมาฝากบอกไหมไทยด้วยแน่จริงมาเจอกันที่นี่นะครับพิการหาดมโนภิรมย์ครับ
เอาไปจิ้มน้ำบอจ่า
เอาครับเอา หนึ่งอัน ไม่มีเมล็ด นี่
มีคน มีแต่คนหลายแถวหมองลึก
มาแล้วลุงไทยใจดีไอศกรีมกะทิสดรสมะพร้าวน้ำหอม
<laughs>
สวัสดีทุกคนนะครับ
เจ้าเดียวในชะโนด
ครับผม
เตะสั่งเลย
เดียวอร่อยที่สุด หนึ่งถ้วยเนาะถ้วยใหญ่เนาะ
ครับผม
อ้าวกินแล้วกินสุดยอดเลยใกล้จะหมดแล้ว ข้าวบริสุทธิ์ อ้าวสดๆก็ไปเลย ถ้วยใหญ่ๆใส่เต็มๆลุงไทยใจดีกินฟรีและจ่ายตังค์ทีหลัง
<laughs> โอ้สโลแกน สโลแกนร้าน กินก่อนจ่ายตังค์ทีหลัง
ครับ เอาละ นี่ ลำพญาของจังหวัดมุกดาหารของเรานะครับ อำจำขั้นว่าเกมอำจำอยากเมื่อนอนนะนำนี้ ลำพญาโบราณนะเด้อเด้อ หนูหม่อมอยากเมื่อเพ่อยากเมื่อมังหาเด่นกลางให้มันมน แห้งขวัญเหนืออยากเมื่อหนุนใจท้องน้อยอยากเมื่อโกยขึ้นที่ถึง สาธุให้ได้กินของข้ามีแต่ความสุข อันหนึ่งขั้นไปกินของข้า น้ำยาวใหญ่ใหญ่ ดีแล้วไปบอกกินละมือนี้ของน้อยทอกระปอม ขั้นไปกินละมือนี้ของตูนคู่สุคน โอ้ ลาดออ่ะดีไม่แห้งเด้อลูกเด้อ สนับสนุนอ่ะ หมอลำไทยใจดีมือนี้นำไอศกรีมกะทิสดรสมะพร้าวน้ำหอม บริการท่านนักท่องเที่ยวทุกท่านที่มาเที่ยวชมหาดมโนภิรมย์ของเรานะครับเที่ยวหาดมโนภิรมย์ชมทัศนียภาพเล่นน้ำด้วยห่วงยาง พาน้องนางนั่งเรือกล้วย พาคนสวยทานไอติมติมติมโอ้ยเดี๋ยวมันเริ่มจะฟองเนาะครับขอบคุณครับ